โอ๊ย อีแก่ช้ำทำอะไรอยู่น่ะอีเหี้ยนี่ โทรไปก็ไม่รับ โทรเข้ากุฏิดีกว่า
อู้ <laughs> พร้อมกันหรือยัง Zingsalavat
เพศที่สามผิดไหมผิดคนเรานะโยมก็เหมือนขั้วบวกขั้วลบเมื่อหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้างราน
น้ำมันน้ำมันน้ำมันสการค่ะ
กุฏิที่สาม
อ๋ออ๋อที่นั่นมีแม่ชีไหมคะ
เป็นตึกชายล้วนนะ
นั่นเสียงนั่นเสียงใครพูดคะ
หอพาวิกค่ะ
แล้ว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 พระชำล่ะคะ
ไปปลุกอามาตย์อยู่ที่กุฏิสามสิคะ
กูกลับมาแล้วค่ะอีดอก มีอะไรให้ช่วยก็บอกมา มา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 เลย
พี่ชำแพทโดนทัวร์ลงอีกแล้วล่ะ แพทน่าจะรู้อีพวกเหี้ยนี่มันเลวทุกตัว แค่ด่าก็พอนะ ไม่ต้องไปตบมันหรอก เพราะนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของมึงอะนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของมึงค่ะ นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของมึงอะนี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่ใช่กิจของมึงค่ะ
ก็โดนทัวร์ลงให้ตายโหงไปเลยเซ่สนุกอ่ะ